อืมเก่งๆตั้งใจทำการบ้านดีมาก จ้ะ
ให้มันเป็นโลเกะ
บอกว่าเป็นจริง
ให้มันจริง
ไม่เชื่อเลย
ค่ะ
เด็กหน้าห้อง เด็กหลังห้อง แล้วไง
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไปเป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆบัวขอถามเพื่อนๆหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆนั้นมันเด็กหน้าห้องหรือหลังห้องกันคะและมันดียังไงคอมเมนต์บอกบัวด้วยนะคะคลิปนี้ดูว่าความสนุกสนานนะคะงดดราม่านะคะและก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เรื่องวิชาการน่ะ พวกเธอสู้ฉันไม่ได้หรอก โอ๊ยเฮ้ยเล่นนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ยนักเรียน เงียบ
นี่แน่นี่แน่
ไม่ใช่เวลาไหมไม่ใช่เวลาไหม อ่ะนั่งที่นั่งที่ อ๋อยังไม่หยุดอีกนะไม่เกรงใจคุณครูเลยไงฮะนี่คือเวลาเรียนคุณครูกำลังสอนอยู่รู้จักเกรงใจกันบ้างจะเรียนไม่เรียนจะเรียนหรือเปล่า
สมเกียรติเป็นสามีของอนงค์ มานะเป็นพ่อของวรรณา กัลยาเป็นลูกของวรรณา เอ๊ะ ทำไมนอนหลับกันอย่างนี้
หนูไม่ได้หลับค่ะ
ไม่ได้หลับค่ะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือทางในอยู่ค่ะ
อ่านหนังสือวัน
เมื่อกี้คุณครูอ่านเรื่องอะไร
อ่านเรื่องกัลยาเป็นลูกของพ่อพ่อเป็นลูกของเมียเมี เป็นลูกของแคทแคทเป็น
แคทแคทเป็นลูก
น้าของอา
ไหลเก่งจังเลยเนาะเอามือมา กัลยาเป็นแม่ของธนา จิตรีเป็นลูกของสมเกียรติ นิพาเป็นภรรยาของชัยยศ กัลยาเป็นลูกของวรรณา ชัยยศเป็นพ่อของลัดดา จิตรีเป็นแม่ของวรรณา ในยุคสมัยที่ความเจริญก้าวหน้าในทุกรูปแบบได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา
ไม่ได้เล่น
ตั้งใจเรียนกันหน่อย ทำอะไรกันแต่งหน้าเอามาครูจะรีบโทรศัพท์เอามา
หนู หนูไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอาออกมา
ก็ได้กัน
อย่าให้เห็นอีกนะ ส่วนของพวกเนี้ย ต้องให้พ่อแม่เธอเอามาเอาคืน เอาล่ะนักเรียนจดตามคุณครูนะ คุณครูจะเริ่มเริ่มจดกันที่แม่สามเลยนะ อ่ะนักเรียนจดสูตรคูณตามคุณครูนะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยจด สูตรคูณแม่สามเนี่ยคุณครูออกข้อสอบด้วยนะ จดทันไหม
ทันค่ะ
มองเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเขียนตัวใหญ่กว่านี้นะ
เห็นค่ะ
โอ้โห สามสิบเต็ม อือหือเก่งมากเลยลูกศิษย์เรา อือหือ เด็กหญิงใยบัว เด็กหญิงพาย มาพวกเธอเก่งมากเลยนะได้เต็มเลยนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเก่งมากเลยพวกเธอ เอาล่ะทุกคนงานที่คุณครูมอบหมายให้กำหนดส่งวันนี้เอามาส่งด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ยผมมัน
เอามาส่งด้วยสิ
โอเคค่ะ
โอเค
ก่อนหนูไม่ได้ทำนะคะ
หืม
พอดีเมื่อวานไปกินบุญงานเลี้ยงอะค่ะ
เฮ้ย
เมื่อวานหนูไฟดับน้ำไม่ไหลแล้วเหมือนกับฝนตกตลอดเวลาแล้วบ้านหนูก็น้ำท่วมมาค่ะเลยทำไม่ได้ไม่มีโต๊ะทำค่ะเปียกหมดเลย
เมื่อวานสึนามิมาด้วยอะค่ะ
โอเคแล้วเธอล่ะพีซ
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำไม แบมือไม่ทำการบ้านข้ออ้างเยอะสิบที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ด้วยไม่
ข้ออ้างเยอะนี่ไม่ทำเลยข้ออ้างไม่สมเหตุสมผลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อืมเก่งๆตั้งใจทำการบ้านดีมาก
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ อืมเก่งเก่งเก่งเขียนได้ดีมากลายมือสวยด้วยดีจริงๆเลยสองคนเด็กหน้าห้อง อืม เด็กหลังห้อง ไปนอนที่บ้านไหม อ่านหนังสือสิ
ไม่ใช่โลเกะ
บอกว่าเป็นปีก
แค่จริง
ไม่เชื่อเลยเราแรงไป
ใช่ อ๋อ
เอามา
ตัวตีหัวเราหรือเปล่า
ไม่ได้ตี
เอามา
เอาแหวนพ่อหนูมาด้วย
พวกเธอนี่ไม่ตั้งใจเรียนเลยเล่นกันอยู่นั่นแหละคุณครูนี่เอือมระอากับพวกเธอมากเลยนะเฮ้ยนี่ถ้าคุณครูไม่หวังดีนะคุณครูคงจะไม่เกลียดกับพวกเธอ ทีหลังตั้งใจเรียนยิ่งกว่านี้เข้าใจไหม ลิฟ
ถึงเวลากิจกรรมพวกเธอสู้ฉันไม่ได้หรอก สีส้มสู้สู้สีส้มสู้สู้สีส้มสู้สู้
สีส้มสู้สู้ว่าไง
ไปเชียร์สีส้มกันไหม
ได้
สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้ สู้สู้นะเราเราเป็นกำลังใจให้เธอ
ใช่
เอ่อสีส้มสู้สู้
สีส้มสู้ๆมากเลยสีส้มสู้ๆนะ สู้ๆฉันอาย สู้ๆนะ
สู้
ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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 เย้
ฮิป ฮิปฮิปฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ย อ้ายมาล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 า ลาลา เจ็บท้อง
ไหนดูสิ
เอาเรามาการแสดงได้เลยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งหลายที่เคารพวันนี้มาพบกับแก๊งเด็กหลังห้องนะคะ ก็จะมาแสดงเรื่องปาฏิหาริย์รักของเอลซ่ากับแจ็คพรอสค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันคือเอลซ่าแห่งเมืองเอเรนเดลค่ะ ก็คือ Let it go Let it go ข้าได้ข่าวว่าเจ้าสวยข้าวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย ไม่
เจ้าทำอะไรน่ะ จะฆ่านางทำไม
ใช่
น้อยแน่ อย่างนี้ต้องโดน
ยา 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 ยา
เอามารวมพลังกันดีกว่า เอามือมา
เพียงสบตา ฉันก็รู้ทำไม ขอบคุณค่ะอาจารย์ทั้งหลายที่คอยรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยทุกคนโอ้โหเก่งจริงๆเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูที่เคารพทุกท่านนะคะ
ทุกท่านนะคะ
วันนี้กลุ่มนักเรียนหน้าห้องจะมาแสดงเรื่องกระต่ายกับเต่าค่ะ
แสดงเรื่อง กระต่ายกับเต่าค่ะ
ซึ่งเป็นการ์ตูนที่มีความรู้มากมายพร้อมคติสอนใจ
เป็น มากมาย พร้อมคติสอนใจ
สอดแทรกข้อคิดคุณธรรมจริยธรรม
สอบ เราคิด คุณธรรมจริยธรรม
ให้เธอพูดตามทำไมเนี่ย
ให้ ก็
ให้
ให้
ให้รับชมค่ะ ซึ่งการแสดงก็จะเริ่ม
เริ่ม
ณบัดนี้ค่ะขอให้ชม
นาบัดนี้ค่ะกรับ ชมสนุก
สนุกนะคะ
ค่ะ
เริ่มค่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเต่าตัวน้อยอยู่หนึ่งตัวกระต่ายได้นั่งบนอะไรไม่รู้มันคิดว่าเป็นหินหนึ่งก้อนใหญ่ โอ้
โอ๊ยเจ๊ไม่ดีตรงไหนอะ
ทุกคนเสร็จกันแล้วยัง
เสร็จแล้ว
แล้ว
โอ้สวยสวยทุกคนเลย
ค่ะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดเวลานะ
ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ
นิดนึงค่ะ
อีกนิดนึงเอาเร็วๆเข้าจะหมดเวลาแล้วนะ
หนูจะระบายซับ ค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยดูสิมันดีงามมากเลยอ่ะอืม
ดีงามพระรามแปด
ใช่มันคือสุดยอดมากเลยจริงๆเลยฝีมือแต่ละคนนี่ดีมากๆเลยเยี่ยมมากเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณครูให้เต็มทุกคนเลย
ขอบคุณ
สุดยอดศิลปะจริงๆ
ยืมหน่อย ยืมหน่อยสิ โอ้ย
เอาละ หมดเวลาแล้วส่งส่งงานได้แล้วเด็กนักเรียน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ตายเหรอ
นี่เรียกว่างานศิลปะเหรอนี่รู้ไหมยายไหมลูกสาวคุณครูนะวาดภาพเก่งกว่าพวกเธออีก ห่วยแตกมากเลยเนี่ยฝีมือโอ้โหไม่ห่วยมากเลยเด็กหน้าห้องเนี่ย
นี่ค่ะ
นี่สวยเฮ้ยจะไปประดับโชว์ผลงานติดบอร์ด ฝากทิ้งถังขยะด้วยนะ เอาล่ะต่อไปนี้เป็นคาบเรียนวิชาพละนะครับผม
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
จัดไปค่ะ
และเราจะทำการคัดเลือกนักกีฬาเพื่อไปแข่งขันระดับจังหวัดนะครับเราจะนำพาโรงเรียนเราสู่แชมป์โอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่การคัดเลือกนักกีฬาตั้งใจให้ดีที่สุดเอาละ เยี่ยม โอเค เยี่ยมมากเอาละอันเดอร์ เยี่ยม ดี อ่ะคนต่อไป เริ่ม โอเคดีลองดูนะดูทักษะการตบนะครับ
ได้แน่นอนค่ะ
เอาลองดู โอ้เยี่ยมมากเลยเตบดีมากเอาไหนลองโยนแล้วตบเองดูสิ
โอเคค่ะ
ไป
หนึ่งสองสาม
โอ้โหพลังช้างจริงๆเลย ดีดีดีเก่งมากนี่แหละคือดาวเด่นของเรา
เย้
ปีนี้ทีมวอลเลย์เราชนะแน่นอน
เฮ้ย
อืม เอาล่ะเราจะคัดทีมนักกีฬาวอลเลย์ของโรงเรียนนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค
เอาล่ะอ่ะลองดู
เออ ไม่ได้อะค่ะจับมือไงอะคะจับ
จับไม่เป็นได้ไงเขาจับแบบนี้จับมันดีหน่อยสิใช่อ่าลองดูใหม่เอาคนนึงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดูห่วยมากเลยเอา
จับแบบแบบนี้อะคะ เอ้ย
มีแรงไหมเนี่ย
อ่ะ ตาบ้างตาบ้าง
ไม่ได้
ลองตบดูดิลองตบลองตบ แรงไหมเนี่ยลองตบดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึง
เฮ้ยถ้าเอาพวกเธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียนแล้วก็รับรองชื่อเสียงของโรงเรียนพังเพราะพวกเธอแน่นอนเลยห่วยมาก เฮ้ย
ทุกคน
ว่าไง
มาร้องคาราโอเกะกันไหม
ได้สิ
มา
ต่อให้เป็นเสือถ้าเขาเลือกจะก็เป็นมา ต่อให้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเขาคงไม่สนใจหนึ่งได้แล้วใจของฉันจะได้และจะทิ้งมันไปฉันคงไม่ห้ามอะไรแต่ถ้าเธอเหงาตอนไหน
เธอเธอมาร้องคาราโอเกะกันไหม
ได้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 
ก็ไฮ
ลายไม่ตอ
ไลน์ไม่ตอบ
บอยู่ดีๆก็
อยู่ได้เลยเป็นไร
ไม่รู้ทำไม
ฉันร้องทำไม อยู่ดีๆก็ร้อง
อยู่ดีๆก็ จะมาตรงไหน
ฉันพาตรงไหน เธอ
ไม่รู้จะไป
จากใครไม่บอก
บอกเลยนะคะ
สักค่ะ
เออใช่วันก่อน
อะไรคะ
เห็นได้ข่าวว่าโปรเจกต์มารังแกพวกเธอนี่
ทำไมอะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ลัง ตอนนั้นนะคะโปรเจกต์อะค่ะหัวเราะดังฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ก็ไถเงินไปเลยค่ะ
แล้วหนูนะคะก็จะกลายแบบนี้ค่ะยืนขึ้น
โอ้โห
อย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เหี้ยมโหดมากเลยพวกเธอเนี่ยดูสตรองดีจังเลยดีดีดีเป็นเด็กหลังห้องต้องรู้จักเข้มแข็งช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
แต่การใช้กำลังไม่ดีนะเอามือมา
อ่ะอ้าว
โอ้ย
เดี๋ยวคุณครูจะไปจัดการตีโปรเจกต์อีกคนนึง
โอเคค่ะ
แล้วจะตีทำไมเนี่ย
มีปัญหาอะไร มาบอกครูเข้าใจไหมลูก
โอเคค่ะ
ค่ะ โอ้ยคุณครูคะพีชปาของใส่หนูค่ะ
พีซ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ของเธอเนี่ยแน่นอนเลยของเธอแกล้งเพื่อนทำไมเอามือมามือ แกล้งเพื่อน
โอ้ยคุณครูคะแพรปาของใส่หนูค่ะ
มือ
คุณครูคะเพื่อนเขาแกล้งหนูค่ะ
คุณครูคะมีคนแกล้งหนูค่ะ
คุณครูคะเขาแกล้งหนูอีกแล้ว
คุณครูคะเขาแกล้งหนูอีกแล้วค่ะ คุณครูคะเขาแกล้งหนูค่ะ
แกล้งหนูอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้สนุกกันไหมคะไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหน้าห้องหรือเด็กหลังห้องนะคะก็ย่อมมีข้อดีแตกต่างกันไปเราต้องหาข้อดีของเราและพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นค่ะและเพื่อนๆล่ะคะเป็นเด็กหน้าห้องหรือเด็กหลังห้องกันคะเม้นบอกบัวหน่อยนะคะและมันดียังไงแล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย